สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube นะครับส่วนวันนี้ถ้าเป็นทางห้องเลขเป็นเรียนรู้เนี่ยก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะช่วงเย็นๆนะครับเป็นวันสุดสัปดาห์พอดีส่วนทางช่อง YouTube ก็จะเป็นเช้าวันเสาร์ที่ สิบแปด นะ แป๊บเดียวและเดือนมกราก็จะหมดแล้วนะครับ ก็เข้าสู่เดือนกุมภาเดือนแห่งความรัก เดือนหน้าจะเป็นอย่างไร เท่าที่ครูเอกศึกษามานะเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีหลายดาวหลายดวงนะกำลังจะเคลื่อนกำลังจะย้ายกำลังจะปรับเปลี่ยนแบบโยกครั้งใหญ่นะครับเพราะส่วนใหญ่เราก็โยกประมาณกุมภามีนาเมษาก็จะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ นะครับแต่ว่าดวงรายวันก็ช่วงนี้ก็หลายหลายเขาเรียกว่าอะไร หลายลัคนาก็เริ่มขยับขยายแล้วนะครับแต่ครูเอกก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้เป็นหลักนะแต่ก็คือก็ติดตามจากอาจารย์หลายๆท่านนะ ซึ่งช่วงนี้ก็กำลังสนุกสนานเลยแล้วก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวช่วงท้ายของเขาเรียกว่าช่วงท้ายของช่วงปีอ่าช่วงท้ายของช่วงปีถ้าเป็นของคนจีนนี่คือท้ายจริงๆสักพักก็จะตรุษจีนแล้วสำหรับศาสตร์จีนเนี่ยช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีวิธีการเขาเรียกว่าอะไร เวลามังกรเขาจะปรับตัวเขาก็จะแบบมันมีการจิกการอะไรนะบางทีก็ดูรุนแรงแต่บางคนน่ะบางทีก็ landing ดีนะคนที่หนักมาตลอดเนี่ยบางทีก็อาจจะดีขึ้นนะครับส่วนคนที่เบาๆมากำลังจะเปลี่ยนปุ๊บเริ่มละเริ่มขยับมันมีเหตุอะไรช่วงนี้แหละครับช่วงต้นปีที่จะเข้าสู่ปีใหม่จีนเนี่ยมันก็จะแบบ มีเหตุแบบปุ๊กปักปุ๊กปักหลายๆคนนะสังเกตดูนะครับแล้วกลุ่มเลขวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ที่ผมเกริ่นแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นเลขกลุ่มที่ เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่ศาสตร์จีนชอบนะครับกลุ่มเลขวันนี้นะครับก็คือ เก้าหกแปดแปด นะฮะ เก้าหกแปดแปด คือมันเป็นศาสตร์จีนทั้งสองทั้งสามกลุ่มเลยทั้งสามคู่เลยที่กลายมาเป็นกลุ่มสี่ตัวนี้นะครับก็ถ้าเราจะแยกจาก เลขสี่ตัวนะก็จะเป็น เก้าหกหกเก้า นี่ก็เรียกว่าเลขหยินหยางนะในในมุมมองของบางบางที่จะมองเป็นหยินหยางหกแปดกับแปดแปดเนี่ยสองคู่เนี้ยศาสตร์จีนชอบไปแล้วหกแปดนี่ชอบเลย นะครับเงินนะกับอำนาจใช่ไหมแปดแปดอำนาจความมั่นคงเลขแปดเนี่ยบางที่เรียกว่าความมั่นคงนะ แล้วก็เลขแปดศาสตร์จีนบางที่เรียกความเลขแปดก็คืออำนาจบารมีอ่าเลขหกในตัวเงินตัวทองความร่ำรวยประมาณนี้อ่าเลขแปดบางทีก็เหมือนหมายถึงความร่ำรวยได้ด้วย นะครับซึ่งมันก็เป็นกลุ่มที่คนจีนชอบนะครับแต่ว่ามันจะมีกลุ่มหนึ่ง เราจะมีเลขหนึ่งคือเลขเก้าบางทีคนจีนก็ไม่ค่อยชอบเลขเก้านะเขาไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เขาชอบให้เป็นแบบนั้นเป็นนานๆส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบหนึ่งหกแปดก็คือหนึ่งเนี่ยแบบ ที่หนึ่งอ่ะรวยอันดับหนึ่งรวยอย่างเดียวรวยทางเดียวอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นศาสตร์ที่ผมดูนี่คือเอาทุกศาสตร์มารวมกันว่าเออมันมองอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้มาดูว่าเก้าหกแปดแปดที่ครูเอกตั้งชื่อว่า นะครับผลักดันขับเคลื่อนนี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันครับเมื่อกี้พูดไปแล้วเกี่ยวกับเลขคู่ว่ามันแยกเป็นสามคู่อะไรได้บ้างคราวนี้เลขกลุ่มสามตัวใครจะไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับกลุ่มเลขคือแปดหกเก้า เก้าหกแปดแล้วก็หกแปดแปด แปดแปดหกนะครับทั้งคู่เลขคู่แล้วก็เลขสามตัวทำไว้เรียบร้อยแล้วกลับไปดูย้อนหลังเพื่อเป็นการประกอบขยายกลุ่มนี้ให้ดูเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ โอเค นะครับเก้าหกแปดแปดเนาะผลักดันขับเคลื่อนแน่นอนว่าผมหมายถึง พลัง inner ของเขานะมันมีเยอะมากมายก็ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับสี่ตัวท้ายนะครับคนลงท้ายเลขแปดครับจุดเด่นของคนลงท้ายเลขแปดคือเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะมีความมั่นใจมีความต้องการในใจสูง แล้วก็ถ้าเป็นในมุมที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ในมุมบวกมากๆคือเขาเป็นคนที่ไหวพริบน่าจะเป็นเลขอันดับต้นๆที่ไหวพริบดีมาก เขาเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา นะครับถ้าเรื่องไหนที่เคยทำมาแล้วหมายถึงเรื่องไหนที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตเขามาแล้วเนี่ย คนเลขเนี้ย เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนมีวัคซีนอ่ะเออสำหรับผมผมมองว่าเป็นวัคซีนนะว่าแบบว่าเป็นภูมิคุ้มกันตัวเองที่ดี เพราะเหมือนเคยโดนมาแล้วแล้วพอเคยเดินมาแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนมีภูมิคุ้มกันตรงนั้นน่ะแน่นหนาแล้วก็เป็นคล้ายๆกับประสบการณ์ชีวิตอ่ะมันจะพรั่งพรูออกมาโดยที่ถ้าคนไม่รู้จักเขาทีแรกจะรู้สึกว่าไอ้นี่มันกล้าได้ยังไงแต่เราไม่รู้หรอกว่าคนเลขแปดถ้าเรื่องนี้มันเคยผ่านแล้ว เขาจะมีวิธีการที่แบบจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ ได้อย่าง แนบเนียนแยบยล หมดจด นี่คือมุมเนี้ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงเพราะเลขแปดเนี่ยสำหรับผมนั่นคือธาตุลมกับ เลขสามกับเลขแปดธาตุลมสองเลขเนี้ยจุดเด่นของเขาจริงๆนะก็คือคนที่เขาแบบ เคยผ่านอะไรมาแล้วเนี่ยถ้าทำครั้งที่สองเนี่ยมันจะดีขึ้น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 จนกลายเป็นความชำนาญ อันนี้คือจุดเด่น แต่จุดด้อยแน่นอนด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่ต้องการประสบการณ์ใช่ไหมต้องการอะไรที่มันต้องเปิดโลกใหม่ๆเขาเขาเลยเป็นคนที่แบบช่วงที่ไม่เป็นอะไรเลย เหมือนคนวิ่งเหมือนคน นึกภาพลูกวัว ลูกวัวลูกเอ่อหรือลูกสัตว์ที่มัน ออกลูกเป็นตัวนะครับที่ออกมาจากท้องแม่เออแล้วเดินไม่ได้อะแต่ก็จะเดินน่ะนึกออกไหม นึกภาพเนี่ยแหละคนเลขแปดจะเป็นประมาณนั้น คือไม่รู้ ธรรมชาติให้ขามาแต่ไม่รู้เดินยังไงลุกขึ้นมาก่อนเดินแล้วล้มเดินแล้วล้มเดินแล้วนี่แหละสิ่งที่คนเลขแปดเลขสามจะค่อนข้างจะเจอบ่อยๆก็คือไม่รู้แหละลองก่อน มันต้องได้ดีวะอะไรเงี้ยแต่คือตอนนั้นไม่เคยนะ แรกๆเลยการเป็นแบบมันมีความเสี่ยงสูง นี่ต้องระวังความที่คนเป็นเลขแปดท้ายก็ต้องระวัง นะครับแล้วกลุ่มเนี้ยหนักสุดก็คือ <laughs> ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปดคราวนี้ใส่ไม่ยั้งเลย <laughs> นะครับข้อดีคือโอ้โหมีอะไรก็พี่ท่านก็ประเคนหมดอะพลังใจมาเต็มที่อยากทำนู่นอยากทำนี่ big project มาคิดเล็กไม่เป็นอะคิดใหญ่ตลอดไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะนะครับนั่นแหละ ข้อข้อด้อยอย่างที่บอกไปมันก็ต้องระวังมากๆเลขแปดเนาะเรื่องทั้งเรื่องอ่าการตัดสินใจการเงินการทองอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับ ที่ต้องลงทุนเรื่องมีรายได้ถ้าเก็บถ้าเรื่องอื่นอ่ะผมว่าไม่เท่าไหร่ นะครับเรื่องที่ต้องห่วงอันดับแรกก็คือเรื่องของ ความประมาท มันจะไปสื่อถึงการเงินด้วยการลงมือทำด้วย ชีวิตต่างๆเนี่ยคือถ้าคุณอยากลองก็ดีนะแต่ขอให้ลองในทางที่เป็นเชิงบวกอย่าไปลองในทางที่เป็นเชิงลบถ้าเป็นเชิงลบเมื่อไหร่เนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าเฮ้ย มันมักจะทำเรื่องมาให้ตลอดเพราะคุณไม่ค่อยกลัวนึกภาพคนที่ไม่กลัวตายอะไรพวกเนี้ยหรือไม่กลัว ไม่กลัวล้มอะไรพวกเนี้ย มันต้องเจ็บใช่ไหมครับตายก็คือมันต้องเสียชีวิตออกใช่ไหมเออมันก็จะแบบไม่ได้มีอะไรต่อไปไม่ได้หายใจต่ออะไรพวกเนี้ย มันก็เหมือนกับอันนี้ผมเทียบนะไม่ได้บอกมีแล้วต้องต้องตายนะหมายถึงว่าเทียบกับว่า ไม่กลัวอะไรเลย ในจังหวะนั้นอ่ะอันเนี้ย มันน่ากลัวนะเพราะถ้าไม่กลัวอะไรเลยมันก็น่ากลัวไงมันก็จะแบบเอ้ย อะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขแปดท้ายนะครับผมแนะนำเลยว่าคุณต้องมี เรียกว่าสติเยอะๆ สำหรับผมสติอยู่ที่ตัวคนนะไม่อยู่ที่เลขเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสติเยอะต่อให้คุณมีเลขเนี้ยผมว่าโอเค มันก็จะไปเชิงบวกเชิงบวกของเลขแปดผมบอกแล้วไหวพริบดีใช่ไหมพลังการตัดสินใจแล้วก็ทักษะต่างๆที่เกิดมา ติดตัวเงี้ยหรือว่าคนที่แบบเคยฝึกฝนอะไรมาเนี่ยจะเก่งมาก อะไรที่เคยผ่านมาเขาสามารถประกอบให้มันกลายเป็นสิ่งที่แบบปุ๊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 บ รวดเร็วทันใจนะครับตัดสินใจรวดเร็วแล้วก็ มักจะทำอะไรที่แบบ คนอื่นคาดไม่ถึงอยู่เสมอ เนี่ยนี่คือคนแปดท้ายก็ลองชั่งใจดูนะถ้าชอบหรือไม่ชอบนะครับส่วนวิธีการถ่ายทอดเขาไปตกที่เลขหกเพราะฉะนั้นคนคนนี้ ค่อยๆทำสมมุติว่า สมมุติว่าเขาทำแล้วมันไม่สำเร็จในทีแรกเขาจะค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆจนแบบ เดี๋ยวมันก็ได้เองอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้เองเขาไม่ค่อยท้อนะเป็นคนที่แบบไม่ท้อแล้วก็ไม่รีบ ถึงจะเป็นคนตัดสินใจเร็วคือตัดสินใจไปแล้วเขาจะไม่ถอยเขาจะค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆหรือถ้าเกิดว่าเขาจะอธิบายเรื่องนี้กับใครเขามักจะอธิบายได้ดีนะว่าผมมีภาพแบบเนี้ยภาพของผมที่ในหัวผมที่ต้องการให้ผมจะตัดสินใจทำเนี่ยจะเป็นอย่างนี้งี้นะครับ คนที่รับฟังจะรู้สึกเฮ้ย เออ เข้าใจว่าเออเขาจะไปทางไหนเขาจะไปอย่างไรเข้าใจได้ง่ายคือคือเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดัดแปลงหมายถึงว่าคำว่าไม่ค่อยดัดแปลงไม่ใช่แบบว่าไม่ไม่มี ความคิดดัดแปลงด้วยเนี่ยไม่ใช่นะหมายถึงว่าเวลาที่เขาอยากจะทำอะไรแล้วเขาจะสื่อออกไปให้คนอื่นรู้อะไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบปิดบังอะเขาจะเปิดเผยเลยว่าโอเค ฉันจะทำแบบนี้แหละ คนจะเห็นภาพชัดว่าอ๋อมุ่งมาเพื่อสิ่งนี้ เช่นเราอยากจะปีนี้เราจะลดน้ำหนักให้ได้อะไรเงี้ย <laughs> ตั้งความหวังไงมันก็จะทำให้คนเห็นว่าปีนี้ฉันจะลดแต่น้ำหนัก ต้องการจะกินคีโตต้องกินไขมันน้อยลงน้ำตาลแป้งน้อยลงอะไรเงี้ย คือเขาก็ทำให้คนเห็นเลยว่าเขาทำอย่างนั้นจริงๆ จะไม่มีอุ๊บยิบอุ๊บยิบแอบไปเอ๊ะหันมาอีกทีอ้าวผอมลงได้ยังไงไม่ใช่ คือทำให้เห็นเลยเนี่ยตื่นเช้ามาก็ถ่ายลง YouTube ลงอะไรใช่ไหมนึกออกใช่ไหมเออเขาเป็นคนที่เปิดเผยแบบทำอะไรเห็นเห็นกันตรงๆกันแหละ จับคือข้อด้อยของคนกลุ่มนี้คือมันจับทางง่าย ว่าอ๋อทำอย่างนี้แต่ว่าข้อดีคือก็เห็นเห็นเลยว่าเป็นยังไง กล้าหรือเปล่ากล้าจะทำแบบที่ฉันแบบคนใจใหญ่อย่างฉันเนี่ยทำหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ กำลังนี้เต็มที่ แล้ว วิธีการทำงานเป็นเลขเก้าคราวนี้ ไม่รู้ว่าที่พูดพูดไปเมื่อกี้ที่อธิบายไปเมื่อกี้จะเป็นอย่างไรแต่เมื่อไหร่ที่ตั้งเป้าตั้งหลักหรือว่าเรื่องไหนที่รับมาแล้วอยากจะทำสิ่งนั้นต้องทำให้ได้ มันต้องสำเร็จไม่วิธีการใดก็วิธีการหนึ่งถ้าเป็นเชิงบวกได้ยิ่งดีนะในมุมของผมแต่ถ้าเป็นเชิงลบสมมุติว่าคนเลขเนี้ยไม่ได้แบบเป็นคนมีศีลธรรมเป็นคนไม่อะไรเงี้ย ถ้าเป็นในทางเชิงลบหรือเป็นผมเรียกว่าทางปีศาจเลยถ้าเป็นแปดแปดอยู่ด้วยนะแบบโห อะไรก็ได้ให้มันสำเร็จอะแล้วยิ่งมีเก้าในตำแหน่งงานคือยังไงก็ได้ต้องให้มันเกิดแล้วทำวนไปซ้ำไปซ้ำมาได้เก่ง เหมือนมนุษย์ที่แบบพลังเยอะมากอะนะครับผมเลยตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่า ผลักดันขับเคลื่อนคือมีอะไรก็ไป ล็อกเป้าอะไรต้องได้สำเร็จไม่วิธีการใดก็วิธีการหนึ่งจะบวกจะลบ ถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีผมบอกเลยยิ่งถ้าเป็นคนไม่ดีนะ ทางไหนก็เอาคนมีเลขเนี่ยคนที่เห็นมีเลขนี้นะคุณต้องระวังเขาเอาทุกทางแล้วมันต้องสำเร็จนะ ไม่ใช่แค่ทำไปได้ไม่ได้นี่พอมีพื้นฐานเป็นเลขเก้าเนี่ยยังไงก็ต้องได้เขาก็ต้องได้ จะถามว่าเห็นแก่ตัวไหมก็โอเค <laughs> จะบอกงั้นก็ได้ถ้าเป็นคนไม่ดีจะได้แต่ถ้าเป็นคนดีๆนะคนดีๆที่คิดอะไรแล้วมันต้องแบบว่าไปในเชิงบวกตลอดไปในเชิงมีศีลธรรมตลอดผมมองว่าเขาเป็นกำลังให้สำหรับคนที่เป็นคนรอบข้างได้ดีนะ เขาเป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนสมมุติว่าเรามีเพื่อนคนเนี้ยอ่าสมมติเป็นคนดีๆนะมีเพื่อนคนนี้ในทีมของเรา รอได้เลย เขาเก็บตกทุกคนที่แบบอ่ะตรงนั้นพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไป support ตรงนี้พลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไป support เพื่อให้งานส่วนรวมนะ สำเร็จ นี่แหละคนเนี้ยมีแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันเป็นคนที่ให้ ถ้าเกิดมองในมุมบวกอีกถ้าเขาเป็นคนที่แบบอยู่ข้างหลังคนนะแล้วก็ให้กำลังใจผู้คนนะผู้คนจะรู้สึกใจฟูตลอด อันนี้พูดถึงคนเป็นคนดีนะผมต้องแยกก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะเขาเหมือนมี energy ในตัวแล้วส่งต่อให้คนอื่นได้ตลอดเวลา เป็นคนที่ใช้พลังงาน คุ้มค่า <laughs> ที่อย่างนี้ในการใช้พลังงานคุ้มค่ามากๆก็ลองชั่งใจดูนะครับลองชั่งใจดูว่าเรา ไหวไหมสำหรับเลขนี้นะครับโอกาสคนที่มีเลขเนี้ยส่วนใหญ่แล้วโอกาส เขาเป็นคนไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยทิ้งโอกาส นอกจากจะมันไม่มีก็จะไปแสวงหา หรือถ้ามันมีโอกาสอยู่แล้ว มีอะไรเข้ามาเขารับหมด คือรับเรื่องเยอะนะครับเขารับหมด นะครับ นี่คือสีตัวท้าย ส่วนด้านหน้าอันนี้ผมก็ชอบนะ แต่งตัวดีมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง นะครับ เวอร์วังอลังการชุดแบบแต่งไปไหนออกจะเต็มตลอด ให้นึกถึงภาพคุณอะไรนะ เอาอย่าไม่เอาดีกว่าหลังๆไม่เอายกตัวอย่าง <laughs> เอาแบบเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือน ออกมาจาก อ่าเพจ แฟชั่นอ่ะเออมาจากเพจแฟชั่นมาจาก พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับ fashionista ทั้งหลายอ่ะ ยุคนี้ต้องเป็นอะไรต้องไปตามดูที่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนวงนี้หรือดาราคนนี้แต่งยังไงเอาด้วยใส่เต็มจัดเต็ม คือแล้วออกจากบ้านเนี่ยให้นึกถึงภาพพวกฮิปฮอปอ่ะฮิปฮอปแบบเต็มตัวเออพอแต่งตัวฮิปฮอปแต่งตัวแบบแรปเปอร์อะไรพวกเนี้ยมันต้องมีสร้อยคอมีนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออถ้าเป็นไทยๆหน่อยก็ แต่งชุดเหมือนลิเก <laughs> ถ้าเป็นแบบ ข้าราชการหน่อยก็เหมือนพวกทหารที่มีบั้งเบิ้งอะไรเต็มไปหมดชอบแบบเต็มยศเต็มสูบทุกอย่างแม้กระทั่งชุดนอน <laughs> นะครับเป็นคนที่แบบแต่งตัว ดูเวอร์วังอลังการแต่ข้อดีคือ มันน่าสนใจนะคนที่แบบแต่งตัวแบบเนี้ยเออทำอะไรก็จะแบบดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าจะงี้ต้องเยอะการแต่งกายต้องเยอะบุคลิกต้องเสียงดังฟังชัดนะเป็นพูดจาอะไรก็ต้องเป็นที่สนใจ เอออันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบผมว่าเหมือนกับ อินฟลูเอนเซอร์ที่ดังๆหลายๆคนน่ะที่แบบ พูดจาฉะฉานเสียงดังแล้วก็แต่งตัวดีประมาณนั้นเลยนะครับแม่ๆทั้งหลายเออประมาณนั้นนะ <laughs> บุคลิกเนี่ยนะครับก็แล้วแต่คนชอบอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้บางคนอาจจะชอบสายแบบแม่ยกแม่อะไรอย่างนี้นะ นะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะเรื่องต่อมาสำคัญเลยเรื่องการเงินครับ เต็มสิบผมให้หานะเต็มสิบผมให้สามสิบ หาเก่งครับ จะมีกี่ช่องหาได้หมดไม่ต้องกังวลแต่เรื่องใช้จ่ายก็พอกัน <laughs> คือถ้าใช้จ่ายถ้าเต็มสิบหาสามสิบใช้จ่ายเต็ม ถ้าการใช้จ่ายนะเต็มสิบผมก็ต้องติดลบอ่ะ ก็สุรุ่ยสุร่ายพอสมควรนะครับ แบบเต็มที่อ่ะหาเยอะใช้เยอะอ่ะ เมื่อเมื่อเช้ามีเจอทักไปเลขหนึ่งนะครับว่าโหเลขนี้ครูเพราะเมื่อวานผมรีวิวกลุ่มเลขอะไรนะ ห้าหกแปดเก้าใช่ไหม ห้าหกแปดเก้าก็มีคนคอมเมนต์ว่าห้าหกเก้าแปดโอ้นี้หาเยอะใช้เยอะ เอาง่ายนะถ้าเทียบกับกลุ่มห้า ห้าหกแปดเก้าหรือไอ้ห้าหกเก้าแปดถ้าเทียบกับห้าหกเก้าแปดกับกลุ่มนี้นะ กับกลุ่มเนี้ย เก้าหกแปดแปดเนี่ยเก้าหกแปดแปดน่าจะเกือบเท่าตัว <laughs> เกือบเท่าตัวของการใช้ของเลข อ่าห้าหกเก้าแปดอ่ะ อันนั้นยังแบบเออใช้จ่ายเยอะก็จริงแต่ก็ยังมีวิธีการมาจ่ายแต่นี่ไม่มีเลย คือหามาใช้ไปหามาใช้ไปอ่ะแต่หาได้เยอะจริงๆนะหาเยอะเยอะกว่ากลุ่มนั้นนะครับแต่นี่หาเยอะจริงๆเพราะนั้นการเงินเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องหามาแบบ จะต้องเก็บอะไรเยอะๆเนี่ยผมว่า แบบพวกหามาใช้ไปจบเลย ยังไงคุณก็มีกินอ่ะเพราะคุณเป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่มีต้องไปหา หาเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บหามีละใช้ไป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  <laughs> นะประมาณนั้นอ่ะคุณเป็นคนประมาณนั้นเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แต่ถ้าถามเรื่องหาเนี่ยกระดิดดีดนิ้วปุ๊บมาเลยช่องทางหาเงินคุณจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มไปหมดนะครับแต่แล้วแต่คนชอบนะถ้าคนชอบแบบการเงินแบบนี้ก็จัดไปเหมาะกับคนที่ไม่ได้คิดมากไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ต้องการหาเงินเยอะๆเพื่อจะมาใช้จ่ายเพื่อจะดูแลตัวเองไปเรื่อยๆนะครับถ้าเน้นเก็บเงินไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่กลุ่มนี้นะสุดท้ายเรื่องของความรักเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกเปิดเผยตรงไปตรงมาอยากได้อะไรต้องได้อยากทำอะไรต้องทำได้ทำคือเป็นคนที่ตามใจตัวเองมากอารมณ์ก็จะไปตามนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขารักใครชอบใครหรือว่าจะอะไรใครเขาก็เปิดไปเลย นะครับใครก็ได้มาเลยเขาเป็นคนเปิดรับทุกอย่างทุกคนทุกทาง เพราะนั้นก็ให้ระวังเพราะคนแบบนี้มันเป็นเหมือนที่ผมบอกพวกแม่ยงแม่ยกหรือว่าคนที่แม่แม่ทั้งหลายอ่ะมันเป็นสไตล์ที่ทุกคนเข้าหาคุณได้แล้วคุณก็เข้าหาทุกคนได้ นะครับต้องใส่เรื่องศีลธรรมเข้าไปเยอะๆแล้วจะดีครับเพราะมันเหมือนกับแบบคุณได้ทำตามใจตัวเอง คุณได้ทำตามหัวใจตัวเองคุณชอบใครคุณอะไรคุณก็พูดไปตรงๆมันก็ไม่ได้ขัด กับกับความรู้สึกตัวเองแต่แน่นอนว่าของพวกนี้มันก็จะแบบมันจะแลกมาด้วยความที่แบบ คนใครก็เข้ามาถ้าเกิดคุณคุณรักษาศีลข้อสามไม่ได้ก็ระวังหน่อยนะครับแต่ถ้าคุณรักษาได้แล้วคุณก็คิดพูดทำดีตลอดอ่ะผมมองว่าก็เหมือนกับเป็นคนคนเปิดโอกาสให้กับทุกคนที่ เข้ามาเพื่อคุณได้เลือกได้อะไรพวกนี้นะครับก็คิดในทั้งบวกทั้งลบฝากกันแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของความรัก ดีไม่ดีให้คุณเอาตัวคุณเองเป็นคนตัดสินแล้วกัน <laughs> ว่าไหวไหมนะครับถ้าจะเข้ามาเยอะขนาดนี้นะ ก็โอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันถ้ามีเรื่องอื่นที่สอบถามเพิ่มเติมสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับสามารถสอบถามมาได้ทางช่อง YouTube นะครับอ่าเม้นก็ได้เม้นเป็นคอมเมนต์ว่าจะต้องการคำถามอะไรเพิ่มหรือทักทายเข้ามาทางเพจก็ได้ครับครูเอกเลขพยากรณ์หรือว่าแชทส่วนตัวหรือโทรศัพท์มาสอบถามนะครับเบอร์โทรก็ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับถ้าผมสะดวกนะครับผมก็จะมาตอบคำถามให้ทันทีนะครับผมโอเคนะครับคลิปสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเหมือนการหาเงินเลขกลุ่มนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ